เริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยข่าวดีของผู้สูงอายุหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยครม.เขามีการอนุมัติเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคนนะ หก เดือนนะก็เป็นการบรรเทา ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจในช่วงของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านรัชดาธนาดิเรกเนี่ยท่านก็ออกมาพูดถึงการที่ครม.มีการอนุมัติหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพในปี หกห้า เนี่ยนะคะกว่าสิบ
ครับ
ล้านคนวงเงินรวมกว่า แปดพัน ล้านบาทเป็นระยะเวลา หก เดือนก็คือตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน หกห้าตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.เนี่ยนะคะเสนอขึ้นมาเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบในช่วงโควิดทีนี้เนี่ยการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษให้กับผู้สูงอายุในครั้งนี้เนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุนะคือแต่ละช่วงอายุก็จะมีเงินช่วยเหลือพิเศษแตกต่างกันออกไปอีกนะก็เหมือนกับที่ท่านรับเบี้ยยังชีพแหละแต่ละช่วงอายุก็แตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะหกสิบถึงหกสิบเก้า
ครับ อืม ครับ
ปีปกติเนี่ยท่านรับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทต่อเดือนท่านรับเงินพิเศษเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะคะจนถึงกันยายนท่านจะได้เจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
อืมครับ
นะคะเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเนี่ยปกติท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยท่านจะได้รับเงินรวมเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะถ้าเป็นช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็ปกติรับเบี้ยยังชีพอยู่แปดร้อยบาทต่อเดือนได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มพิเศษอีกเนี่ยสองร้อยบาทต่อเดือนเท่ากับว่าท่านจะได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่ากับว่าต่อไปเนี่ยท่านจะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะก็คือระยะเวลา หก เดือนย้ำนะคะตั้งแต่เมษาจนถึงกันยายน หกห้า นะคะแล้วก็ที่ประชุมเนี่ย ยังมีการมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาก็ดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุต่อไปส่วนกรณีผู้สูงอายุที่ถูกระงับสิทธิ์นะคะเนื่องจากได้รับสวัสดิการอื่นซ้ำซ้อนจากรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ปรับเพิ่มด้วยโดยจะได้รับเมื่อกี่เมื่อมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับใหม่ตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวดี
ครับ
นะผู้สูงอายุทั้งหลายนะคะก็ได้รับเบี้ยเพิ่มกันเข้าไปในแต่ละเดือนนะคะ
ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีได้รับเงินตั้งแต่
ค่ะ
เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปจนถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งเรื่องการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุใน หก เดือนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลมีความห่วงใยให้กับพี่น้องผู้สูงอายุที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากได้รับผลกระทบ เพื่อจะให้พี่น้องผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น นั่นคือหลักการของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญสูงสุดในการดูแลประชาชนทุกกลุ่ม เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากท่านนายกรัฐมนตรีที่เล็งเห็นความสำคัญของทุกกลุ่มทุกวัยและโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า